ครับสวัสดีทุกคนด้วยรายการนะวะมาเจออีกแล้วนะผมในรายการบอลเต็งวันตัวหน้า YouTube เหมือนเดิมนะสำหรับคู่เมื่อวานที่ให้ไปไบรตันกับแมนซิตี้หรือไบสีฟ้าเมื่อวานก็แมนซิตี้ชนะไปได้เนาะในรังของตัวเองก็ 2-1 แต่ว่าเราให้ลองไบรตันไปในราคาเรื่องครึ่งควบ2ก็กินเต็มเนาะก็กินเต็มไปนะผมบอกเลยว่าแมนซิตี้ชนะแต่ว่าชนะแบบไม่กินราคาก็กินเต็มไปครับตามเมื่อวานคู่บอลเต็งใน YouTube เราให้ลองไบรตันไปเนาะนะวันนี้ก็เหมือนเดิมนะสำหรับวันนี้ก็จัดพรีเมียมลีกบอลเต็งเหมือนเดิมวันนี้พรีเมียมลีกมีแค่คู่เดียวนะวันอาทิตย์นะค่อนข้างจะน้อยนะเมื่อวานเนี่ย8-9 คู่นะแต่ว่าวันนี้แค่คู่เดียวเองแต่ว่าเราก็จัดมาให้เนาะเราก็จัดมาให้สำหรับคู่วันนี้ก็แอสตันวิลล่าผมนะเจอกับทางฝั่งเวสต์แฮมนะต้องบอกเลยว่าคู่นี้นะมีตาลายบ้างแหละนะจะไปเปลี่ยนเสื้อนะจะไปเปลี่ยนเสื้อเยือนของเวสต์แฮมเนาะเพราะแม่ง เสื้อเนี่ยค่อนข้างจะคล้ายๆกันเลยนะค่อนข้างจะคล้ายๆกันเลยนะส่วนเรื่องเรทราคาคู่นี้ผมเปิดต่อมาทางฝั่งเจ้าบ้านเวสต์แฮมนะผมนะสำหรับเรทราคาตอนนี้ผมราคาแข็งเลยนะอยู่ที่ราคาครึ่งเม็ดนะยังไม่ไหลไปไหนยังไม่ขยับไปไหนนะเปิดต่อแอสตันมาราคาครึ่งเม็ดนะส่วนนะผมเรื่องเรทราคาน้ำเนี่ยห่างกันก็โอ้พอสมควรนะพอสมควรก็ห่างกันประมาณ5 บาท15 บาทนะก็ห่างกันพอสมควรห่างกันเยอะชัดเจนเลยเนาะก็มองว่าราคาน้ำเอียงเว็บเนี่ยจะให้ไปทางฝั่งเวสต์แฮมค่อนข้างจะเยอะนะแต่ว่ามองว่าคู่นี้แอสตันวิลล่าค่อนข้างหลังๆค่อนข้างจะมาแรงนะยิ่งนัดนี้ได้เล่นในบ้านด้วยนะล่าสุดเล่นในบ้านโอ้โหตบ <laughs> ไปตันไปได้เนาะ 6-1 เนาะต้องบอกว่ายับจริงๆวันนั้นนะส่วนสกอร์สูงต่ำเปิดมา3เม็ดนะส่วนราคาน้ำสกอร์สูงเนี่ยน้ำเว็บจ่ายได้98นะเล่น100ได้98 บาทส่วนทางฝั่งสกอร์ต่ำเล่น100ได้92 บาทก็ห่างกันแค่6 บาทเองมองว่าสกอร์สูงต่ำไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่มองว่าไปวัดนะมองว่าไปวัดหน้าบอลดูดีกว่าเยอะนะส่วนมาดูประวัติการพบเจอหน่อยแล้วกันสำหรับคู่นี้เนาะสำหรับคู่นี้ก็ประวัติการพบเจอก็เจอมาพอสมควรเหมือนกันเนาะก็32 เกมก็โอ้เจอมาก็พอสมควรเนาะส่วนดู5นัดล่าสุดด้วยผม2นัดนัดล่าสุดเลยเอาง่ายๆมาอิงได้ครับผมเพราะว่าปี 2023 นัดล่าสุดก็เสมอไป 1-1 นะนัดนั้นเล่นในบ้านของเวสต์แฮมนะก็เสมอไป 1-1 แต่ว่าผ่านมากี่เดือนแล้ว 7 เดือนแล้วนะนอกนั้นก็อย่าไปวัดเลยดีกว่าที่เวสต์แฮมชนะ4เกมติดเพราะว่ามันเป็นปี 2021 กับ 2022 ทั้งนั้นเพราะผ่านปีกว่า 2 ปีกว่าแล้วมันรับไม่ได้แน่นอนนะเรามาดูอิงจากประวัตินอกบ้านในบ้านของเจ้าตัวทั้งคู่เจ้าสองทีมทั้งคู่ดีกว่าเนาะเพราะว่าเป็นปีปัจจุบันนะฟอร์มปัจจุบันนะสำหรับเอสตันวิลล่าฟอร์มช่วงหลังค่อนข้างจะมาแรงนะหลังที่พ่ายคาบ้านให้กับเอเวอร์ตันไป 2-1 นอกนั้นก็โอ้ยนะเจอไบรตันตบไบรตันในบ้านได้ 6-1 นะเจอกับ โมสตาก็ตบโมสตาไปได้ 1-0 เนาะต้องบอกเลยว่าเอสตันวิลล่าค่อนข้างจะนะฟอร์มค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะเอาเรื่องอยู่เล่นในบ้านนะพูดแบบนี้เลยดีกว่านะชนะไบรตันมา 6-1 นะชนะคริสตัลพาเลซ 3-1 นะส่วนมาดูทางฝั่งของเวสต์แฮมหน่อยแล้วกันนะเวสต์แฮมต้องบอกเลยว่าเป็นเกมรับที่แบบเอาเป็นทีมที่เกมรับค่อนข้างจะแน่นนะแล้วก็เกมสวนของเขาเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนนะค่อนข้างจะเกมสวนไวนะมีรู้สกอร์ให้เห็นมองกันว่านายตันก็นะอย่าประมาทเวสต์แฮมแน่นอนเพราะเวสต์แฮมเนี่ยสวนทีนี้รู้เรื่องแน่นอนเนาะสำหรับเวสต์แฮมนะฟอร์มก็ดีเหมือนกันนะพูดแบบนี้เลยว่าฟอร์มก็กำลังดีเหมือนกันนัดล่าสุดที่ผมเปิดบ้านเจอนิวคาสเซิลก็เสมอไปนะขณะเจอนิวคาสเซิลฟอร์มช่วงเนี้ยค่อนข้างจะร้อนแรงนิวคาสเซิลเมื่อวานก็ชนะไป 4-0 เนาะโอ้ยตึงจริงนะแต่ว่าก็ยังดีที่ไม่แพ้คาบ้านให้กับนิวคาสเซิลนะนั้นก็เสมอกันไปแบ่งแต้มกันไปคนละ1แต้มเนาะเสมอไป 2-2 แต่ว่าเรามาดูในฟอร์มเยือนดีกว่าเพราะว่านัดนี้เวสต์แฮมเล่นเยือนนะถามว่าน่าลองไหมเวสต์แฮมก็น่าลองนะเพราะเวสต์แฮมก็โอ้ยมองว่าสูสีนะคู่เนี้ยนะมองว่าสูสีนะควรเปิดราคามาปอๆมากกว่านะเวสต์แฮมเนี่ยเปิดราคามานะผมเวสต์แฮมเนี่ยนัด2นัดล่าสุดค่อนข้างจะโชว์ฟอร์มได้ดีนะไปเยือนบ้านไฟบวกมาแต่ว่าเป็นคนละลีกกันเนาะไปเยือนบ้านไฟบวกมาก็ชนะมาได้ 2-1 ไปเยือนบ้านลิคอนซิตี้มาก็ชนะได้ 1-0 แต่ว่าแพ้ลิเวอร์พูล 3-1 นะชนะลูตันทาวน์ 2-1 ชนะไบรตัน 3-1 นะเสมอกับบอร์มันนะฟอร์มเวสต์แฮมเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะโอเคอยู่นะค่อนข้างจะดูดีอยู่แต่ว่านัดนี้เจอแอสตันวิลล่าที่ฟอร์มกำลังมาด้วยนะแล้วได้ยิ่งได้เล่นในบ้านด้วยมองว่าแอสตันก็น่าต่อนะแต่ว่าแอสตันเล่นเยือนเนี่ยมองว่า เวสต์แฮมลองดีกว่านะแต่วันนี้ แอสตันวิลล่าเล่นในบ้านมองว่ายังได้กินอยู่1เม็ดเนี่ยแอสตันมีแน่นอนเนาะแต่ว่าประมาทไม่ได้ นะแต่ว่าประมาทไม่ได้เวสต์แฮมในเกมสวนเนี่ยของเขาเนี่ยโอ้ยนะส่วนทีเนี่ยมีหนาวมีสกอร์เห็นนะบอกก่อนนะแต่ว่ามองว่านะผมแอตตันก็ไม่ใช่ยอดเหมือนกันนะสลับเกมรับของเขาก็เหนียวพอสมควรนะมองว่าในบ้านแอตตันยังไงก็ไม่แพ้นะผม1เม็ดเนี่ยชนะได้แน่นอนนะโอกาสชนะ 1-0 นี้ยังไงก็มีแน่นอนนะสำหรับคู่นี้มองว่าแอตตันวิลล่าในบ้านต่อได้ผมในราคาครึ่งเม็ดมองว่ายังไง1เม็ดเนี่ยมีแน่นอนชนะได้แน่นอนสำหรับแอตตันวิลล่าฟอร์มช่วงนี้กำลังมาด้วยนะยิ่งเล่นในบ้านด้วยมองว่าราคาครึ่งเม็ดมองว่าต่อได้นะราคาน้ำก็น้ำ9เนาะเต็มกลมนะมองว่าคู่นี้นะเมื่อวานเราบวกไปแล้ววันนี้บวกกันต่อในพรีเมียร์ลีกเมื่อวานพรีเมียร์ลีกให้ลงไปตันไปก็บวกไปแล้วนะวันนี้ก็ลีกพรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมแต่ว่ายังคู่เดียวก็จัดมาเลยนะคู่เดียวเราก็จัดมาเลยนะคู่นี้กินเต็มเหมือนเดิมต่อแอตตันวิลล่าในราคาครึ่งเม็ดมองว่าในบ้านมาแน่นอน1เม็ดเนี่ยยังไงก็ถึงเนาะก็ฝากด้วยคู่นี้วันนี้ต่อแอตตันวิลล่าในบ้านยังไงก็ชนะเนาะก็ใครดูมาถึงตอนนี้แล้วก็อย่าลืมตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วกันนะถ้าไม่กดกระดิ่งมันจะไม่แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเวลาผมลงคลิปนะก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยถ้ากดติดตามแล้วนะอย่าลืมสิ่งสำคัญกดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันสำหรับวันพรุ่งนี้จะคัดคู่ไหนมาให้รอติดตามหน้า YouTube ได้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ